สวัสดีครับ ผมอยู่เพชรชอชลพลครับ
วันนี้เราเจอกับใครครับ
เจอกับไฟพยัคฆ์ครับ
ไม่เคยชก วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
มาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ร้อยแปด
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้าตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วละ
เจ็ดสิบแปดสิบ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองเสมอหนึ่งครับ
ชนะสองเสมอหนึ่งนะ เวทนี่คุ้มไหม
ก็คุมคุม
และรอบนี้เรามาซ้อมอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงในสวนเนี่ย
เราเอ่อคุมกี่โลรอบนี้
สี่โลครับ
สี่โลนะ เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
ครบเครื่อง
คู่ต่อสู้เห็นไหม
น่าจะเป็นมวยเขา
มวยเข่านะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
อ่ะเด็กหนองบัวเอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวหนองบัวลำพูด้วยครับ ผมต่อยครูสองทองยันทีฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับ ผมขอบคุณครับ
โอเคขอหน่อย
สวัสดีครับ ผมไฟพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนครับ
ปล่อยพยักวันนี้ร้อยแปดปอนด์นะ
ครับ
ตอนแรกเอาขึ้นร้อยรายการไปร้อยร้อยเจ็ดนี่ยังไงใครขอน้ำหนักใครเนี่ย
ใช่ครับ อืมขอครับ
อ๋อขอไปนะ มันมันมันตึงอะนะ เราไปซ้อมอยู่ไหนตอนเยี่ยมสวนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับซ้อมต่อย
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
คู่ชกเราเคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ยังอะนะ วันนี้พี่อ่าพอเช้าเรามาน้ำหนักไหม
พอดีพอดี
พอดีเลยนะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ซ้อมมาสองอาทิตย์นะครับ
เราเป็นมวยเข่าหรือมวยฝีมือ
ไม่เข่าครับ
มวยเข่านะคู่ต่อสู้ล่ะ
ครบเครื่องเลยผม
ครบเครื่องในดูคลิปเขาแล้วนะเขามีลูกไหนบ้างอะที่ที่เราเห็นในคลิปส่วนมาก
ใช่ครับ ไม่ค่อยมีลูกน่ากลัวครับ
เออแต่เราก็มีทุกลูก
ครับผม
อ่าเราชกมามาตอนนี้เท่าไหร่รวมๆน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
สี่สิบกว่าครั้งได้ครับ ห้าสิบห้านะครับ
ปีนี้อายุ
ปีนี้สิบหกครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ชนะซูเปอร์แบงค์สองครั้ง แล้วก็ชนะรายงาม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วติดแล้วนี่
สี่ห้าครั้งนะครับ
สี่ห้าครั้งนะก็ถือว่าฟอร์มดีนะ
ครับ
weight นี่มันใหญ่ไหมหรือมันมันพอดีหรือว่ายังไง
ครับ พอดีครับ
คุมกี่โล weight นี่
สองกิโลนะครับ
สองกิโลนะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
จากสงขลาครับ
อ่ะคว้าแควนครับต้องกล้าเชียร์นะวันนี้
เอ่อฝากเป็นกำลังใจกันครับ วันนี้เอาชัยชนะกลับสงขลาให้ได้ครับ
โอเคขอจุกดีครับ